สวัสดีค่ะ เด็กๆเจอกับคุณครูเก๋อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันพฤหัสบดีแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราจะเจอกันแค่ 4 วันนะคะ เด็กๆ พรุ่งนี้เด็กๆได้หยุดพักผ่อน 3 วันนะคะ วันศุกร์วันเสาร์และก็วันอาทิตย์ได้พัก 3 วันเลยค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ คุณครูเก๋จะพาเด็กๆไปดูประโยชน์ของดอกไม้นะคะว่าดอกไม้มีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือดอกมะลินะคะ เด็กๆ ดอกมะลิ ดอกกุหลาบนะคะ แล้วก็ดอกรักนะคะ ประโยชน์ของเขาก็คือ การที่เราเอามาร้อยมาลัยนะคะ เอาไปไหว้พระ ไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้ปู่ไหว้ย่าไหว้ตาไหว้ยายนะคะ หรือว่าเราจะเอาไปจัดแจกันก็ได้นะคะ ประโยชน์ของเขามีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ดอกกุหลาบนะคะ เอาไปตากแห้งอบแห้งก็ทำเป็นเครื่องดื่มได้ด้วยนะคะ ดอกบัวนะคะ ประโยชน์ของดอกบัวก็มีเยอะแยะมากเลยนะคะ ทั้งเอาไปไหว้พระเอาไปรับประทานนะคะ เอาไปทำเครื่องดื่มได้เหมือนกันเลยนะคะ เด็กๆประโยชน์ของเขาเยอะจริงๆนะเด็กๆนะเดี๋ยวคุณครูจะบอกประโยชน์ของดอกไม้ให้ฟังนะคะ ทั้งดอกบัว ดอกรัก ดอกมะลิ ดอกกุหลาบนะคะ ล้วนมีประโยชน์กับพวกเราทั้งสิ้นเลยนะคะเป็นทำให้เรามีจิตใจที่สงบขึ้นนะคะ ดมกลิ่นแล้วก็หอมชื่นใจเลยนะคะ เด็กๆ ประโยชน์ของดอกไม้ที่ไม่ได้มีดีแค่ความสวยนะคะหนึ่งคือเพิ่มบรรยากาศที่สดชื่นภายในบ้านหรือห้องทำงาน 2สามารถใช้ประกอบอาหารหรือทำเป็นเครื่องดื่มได้เหมือนเมื่อกี้ที่ครูเก๋บอกดอกกุหลาบใช่ไหมคะ สามารถเอาไปทำเป็นเครื่องดื่มได้ด้วยใช่ไหมใช้เป็นของขวัญในโอกาสหรือเทศกาลสำคัญต่างๆ 4ใช้เป็นสื่อกลางในการสื่อความหมายต่างๆ เช่นดอกมะลิก็เป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ ดอกเข็มก็เป็นสัญลักษณ์ของวันครู ดอกพุทธรักษาก็เป็นสัญลักษณ์ของวันพ่อ ดอกกุหลาบก็เป็นสัญลักษณ์ของการแสดงความรักนั่นเองนะคะ 5สามารถนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์หรือเครื่องใช้ต่างๆได้โอ้ประโยชน์ของดอกไม้มีเยอะแยะมากเลยใช่ไหมคะนอกจากเราจะมองไปว่าอุ้ยสวยจังเลยแล้วนะคะ เอามาทำเป็นเครื่องดื่มให้เป็นของขวัญต่างๆได้ด้วยนะคะนี่และนี่ก็คือประโยชน์ของดอกไม้นั่นเองนะคะเด็กๆ เปรียบเทียบความสูงความต่ำครูเก๋มีต้นไม้มาให้เด็กๆ3ต้นนะคะ เด็กๆต้นดอกไม้แล้วก็ตรงกลางคือไม่มีดอกแล้วก็ต้นวงกลมนะคะครูเก๋ถามเด็กๆคำเดียว ต้น ที่เท่าไหร่ตรงไหนสูงกว่ากันเด็กๆเด็กๆตอบได้ไหมคะต้นไหนสูง ให้เวลาคิด10วินาที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตรงกลางถูกต้องนะคะ ต้นตรงกลางสูงมากเลยนี่สูงกว่าเพื่อนนะคะเราก็กาลงไปเลยค่ะ นี่ตรงกลางนะคะนี่เรียกว่าตรงกลางนะคะต้นดอกไม้คือข้างหน้าต้นวงกลมคือข้างหลังนะคะสองต้นนี้เท่ากันนั่นเองนะคะ โอ้ ต่อไปนะคะมีต้นที่หนึ่งคือต้นดอกไม้ ที่เราวาดใช่ไหมคะต้นที่หนึ่งต้นที่สองต้นที่สามเด็กๆว่าต้นไหนสูงที่สุด1 2หรือ3คะเด็กๆ ตอบได้ไหมเอ่ยตอบได้ไหมเอ่ย หมดเวลานะคะต้นที่หนึ่งเลยสูงกว่าเพื่อนนะคะใครตอบได้เก่งมาก ต้นที่เตี้ยที่สุดนะคะก็คือต้นที่สามนะคะใครตอบได้บ้างตบมือให้ ต้นที่ครูเกกากบาทนะคะคือต้นที่หนึ่งมีลักษณะที่สูงกว่าเพื่อนนะคะส่วนต้นที่ครูเก๋วงกลมนะคะคือต้นที่เตี้ยกว่าเพื่อนนั่นเองนะคะ โอ้โหมีต้นสีเขียวต้นสีม่วงแล้วก็ต้นเรนโบว์นะคะเด็กๆต้นที่หนึ่งเป็นต้นสีเขียวต้นที่สองเป็นต้นสีม่วงต้นที่สามเป็นต้นเรนโบว์เด็กๆว่าต้นไหน เตี้ยที่สุดหรือสูงที่สุดพูดออกมาได้เลยครูเกได้ยินครูเกมีหูทิพย์ ต้นเรนโบว์นะคะสูงกว่าเพื่อนใครตอบถูกข้อนี้ เก่งมากเลยนะคะสังเกตดูดีๆส่วนต้นม่วงนะคะเตี้ยกว่าเพื่อนนั่นเองใครตอบได้นะให้รางวัลไหนกดเอฟเฟกต์ให้ เก่งมากตอบคำถามได้นะคะเด็กๆต้องสังเกตดูดีๆนะคะอันนี้คือการบ้านของเด็กๆนะคะวันศุกร์พรุ่งนี้ Friday เด็กๆต้องท่องสัปดาห์หนึ่งมี7วันมาส่งครูเก๋ด้วยเข้าใจไหมเอ่ยโอเคไหม
Okay.
โอเคไหม
Okay. Okay.
เด็กๆโอเคแล้วนะสัปดาห์หนึ่งมี7วัน1วันอาทิตย์สี แดง2วันจันทร์สีเหลือง 3วันอังคารสีชมพู 4วันพุธสีเขียว 5วันพฤหัสบดีสีส้ม 6วันศุกร์สีฟ้า 7วันเสาร์สีม่วง อ่ะให้เด็กๆท่องเองรอบนี้นะคะ พร้อมนะอ่ะสัปดาห์หนึ่งมี7วัน หนึ่ง โอ้ เก่งมากนะตบมือให้ก่อน ใครท่องได้คนนั้นเก่งมากเลย แล้วก็ส่งการบ้านครูเก๋ด้วยนะคะ อัดคลิปส่งมานะคะ อ่ะทบทวนคำศัพท์นะคะ flower flower ดอกไม้ flower ดอกไม้ F L O W E R flower ดอเด็กออ่างกอไก่ดออกอดอกสระไอไม้มะลายมอม้าไม้โทมอไอไม้ไม่โทไม้ ดอกไม้ flower ดอกไม้ rose ดอกกุหลาบ rose ดอกกุหลาบ lotus ดอกบัว lotus ดอกบัว jasmine ดอกมะลิ jasmine ดอกมะลิ marigold ดอกดาวเรือง marigold ดอกดาวเรือง อ่ะ เดี๋ยวไปทบทวนให้อีกรอบนึง flower ดอกไม้ flower ดอกไม้ rose ดอกกุหลาบ rose ดอกกุหลาบ lotus ดอกบัว lotus ดอกบัว jasmine ดอกมะลิ jasmine ดอกมะลิ marigold ดอกดาวเรือง marigold ดอกดาวเรือง อ่ะทบทวนพยัญชนะไทยนะคะ เดี๋ยวเราท่องไปพร้อมๆกันเลยนะกอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชดา ตอปะตัก ถอฐาน ทอนางมนโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา หมอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอสาลา สอฤษี สอเสือ หอหีบลอจุฬาออ่างฮอนกฮูกตาโต นะคะอ่ะใครท่องได้ก็ เก่งมากเลยนะคะ แล้วนอกจากท่องได้นะคะ เด็กๆต้องจำให้ได้ด้วยว่าตัวนี้เรียกว่าอะไรนะคะ เด็กๆ อ่ะเขียนวงกลมพยัญชนะที่ตรงกับภาพ ภาพแรกเป็นรูปออ่าง ภาพที่สองบอใบไม้ ภาพที่สามตอปะตักนะคะ เรามาทำข้อแรกก่อนออ่างนะคะ เราต้องไปตามหาพยัญชนะออ่างนะไปตัวแรกซิมีหางอยู่ข้างบนเนี่ย เขาอ่านว่าออ่างหรือเปล่านะ ไม่ใช่นะคะ ตัวนี้อ่านว่าฮอนกฮูกนะคะ ต่อไปตรงกลางนะคะก็คือ ถูกต้องโอ้ย ไหนอ่ะ ตรงกลางนะคะคือออ่างนะ เราเจอเราวงกลมแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปบอใบไม้นะคะ เราก็จะมาตามที่ตัวแรก ตัวแรกคือลอลิงมีหางนะคะ อ่านว่าสอเสือ ตรงกลางคือนอหนู ตัวท้ายก็ต้องคือบออะไร บอใบไม้นั่นเองนะคะ เจอแล้ววง ใครเจอเหมือนครูเก๋บ้าง เก่งมาก ต่อไปตอประตักนะคะ ตอประตักอยู่ตรงนี้เลยครูเก๋บอกให้ตัวแรกนะคะ เขียนเหมือนพอสำเภากลางใบเลย แต่หางยาวเห็นไหมมีหยักด้วยแบบนี้นะคะ เรียกว่าตอประตัก ถ้าเด็กๆเขียนรูปแบบนี้นะคะ แต่ตัวนี้แหละเขาอ่านว่าตอประตักนะเด็กๆนะ ต่อไปรูปแรกคือรูปอะไร ควายนะคะ รูปที่สองคือลอจุฬา รูปที่สามคือถอฐานนะคะ เราไปตามหาคอควายนะคะครูเก๋เจอแล้ว อยู่ตัวแรกเลยคอควายนะคะ คอควายม้วนหัวออก หัวไม่แตกนะคะ เด็กๆ ถ้าหัวแตกแบบนี้เรียกว่าคอคน ม้วนหัวเข้าหัวแตกอย่างนี้เรียกว่าตอเต่า ซึ่งไม่ใช่คอควายนะคะ ตัวคอควายคือที่ครูเก๋วงกลมไว้นั่นเองนะคะ ต่อไปลอจุฬาน่ารักอยู่ข้างหน้าเหมือนกันนะคะ ตัวนี้คือลอจุฬาน่ารักเขียนเหมือน ฟอฟัน แต่มีหัวอยู่ข้างบนด้วยเห็นไหมเนี่ยเด็กๆต้องจำดีๆนะคะ ต่อไปข้อแรกสุดท้ายนะคะ เด็กๆคือถอฐานตั้ง ไว้ ใช่ไหม ตัวแรกบอใบไม้มีไส้คุณครูบอกว่ามันคือสอหรือสีนะคะถอฐานเจอแล้วนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะถอฐานก็คือถอฐานตัวนี้ส่วนตัวสุดท้ายเรียกว่าทอนางมณโฑหน้าขาวนะคะ เด็กๆอันนี้ก็คือการบอกชื่อเรียกของพยัญชนะนะคะ นอกจากที่เราจะท่องได้แล้วนะคะ เด็กๆเราต้องจำชื่อเรียกให้ได้แล้วนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูเก๋จบไปแล้วบทเรียนของเรานะคะ วันนี้เอาประโยชน์ของดอกไม้มาฝากนะคะ มีอะไรบ้างให้ความสวยงาม ใช้ตกแต่งบ้าน ใช้เป็นของขวัญใช้เป็นอาหาร แล้วก็นำมาแปรรูปได้ใช่ไหมคะ โอ้เยอะแยะมากมายเลยนอกจากที่เราจะมองว่ามันสวยงามนะคะ ต้นไม้ดอกไม้นะคะ เราเห็นเราก็อย่าไปจับนะคะ เหมือนครูเก๋จับต้นไม้วันนั้นใช่ไหมคันมือเลยนะคะ บางดอกก็จะคันบางดอกก็จะมีหนามแหลมคม เหมือนน้องอลิสเขาบอกไว้ใช่ไหมดอกกุหลาบจับไปแล้วมันก็จะทิ่มมือใช่ไหมน้องบอกว่ามันมีทิ่มมือได้นะคะ เพราะว่ามันมีหนามแหลมคมนั่นเองนะคะและวันนี้นะคะ คุณครูเก๋จะต้องไปแล้วพรุ่งนี้เด็กๆ ได้หยุดตั้ง3 วันแน่โอ้โหอย่าลืมนะคะทำการบ้านแล้วก็ส่งคลิปท่องสัปดาห์หนึ่งมี7 วันมาฝากคุณครูเก๋ด้วยนะคะ วันนี้คุณครูต้องไปแล้วนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะเด็กๆ เจอกันใหม่วันจันทร์ See you again on Monday. บ๊ายบาย.